ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับโรคเบาหวานกันก่อนนะครับ โดยปกติเมื่อเราทานอาหารที่มีส่วนผสมของน้ำตาลเข้าไป ร่างกายจะมีกระบวนการธรรมชาติ ที่จะควบคุมให้ปริมาณน้ำตาลในเลือดเป็นปกติ โดยสารที่คอยควบคุมปริมาณน้ำตาลในเลือดมีอยู่2ตัว เรียกว่าฮอร์โมนอินซูลิน และฮอร์โมนกลูคากอน ซึ่งฮอร์โมนอินซูลินจะคอยลดระดับน้ำตาลในเลือด เมื่อน้ำตาลในเลือดสูง โดยจะเอาน้ำตาลนั้นไปเผาผลาญและเปลี่ยนเป็นพลังงานให้เราได้ใช้ ส่วนฮอร์โมนกลูคากอนจะคอยเพิ่มปริมาณน้ำตาลในเลือดเมื่อน้ำตาลในเลือดต่ำ โดยจะเอาน้ำตาลที่ถูกเก็บไว้ในตับเข้ามาในเลือด ซึ่งการที่เราเป็นเบาหวานนั้น เกิดจากน้ำตาลในเลือดที่มากเกินไป อาจเกิดจากร่างกายสร้างฮอร์โมนอินซูลินได้น้อย ไม่เพียงพอกับการทำงาน หรือสร้างไม่ได้เลย ทำให้ร่างกายไม่มีตัวที่คอยลดน้ำตาลในเลือด ซึ่งเมื่อน้ำตาลในเลือดสูง จะส่งผลให้เกิดผลเสียกับร่างกายตามมา ในทางการแพทย์เราจะแบ่งโรคเบาหวานออกเป็น 4 ชนิด ได้แก่ เบาหวานชนิดที่ 1 ซึ่งมักจะพบในเด็กหรือคนที่อายุน้อย โดยผู้ป่วยมักจะมีรูปร่างผอม เพราะตับอ่อนไม่สามารถสร้างอินซูลินได้ ซึ่งจะต้องรักษาด้วยการฉีดอินซูลิน เบาหวานชนิดที่ 2 พบได้มากถึงร้อยละ 95-97% ของผู้ป่วยเบาหวานในเมืองไทย ซึ่งส่วนใหญ่มักจะอ้วนและมีอายุมาก ซึ่งผู้ป่วยประเภทนี้ ตับอ่อนยังจะสามารถผลิตอินซูลินได้ แต่อินซูลินไม่สามารถทำงานได้เต็มที่ โดยในปัจจุบันจะพบผู้ป่วยเบาหวานชนิดนี้ได้มากขึ้น เนื่องจากวิถีชีวิตที่มีการรับประทานอาหารฟาสต์ฟู้ด ซึ่งมีไขมันมาก ขาดการออกกำลังกาย และมักจะนั่งหน้าคอมพิวเตอร์หรือทีวีมากกว่าการไปวิ่งเล่นออกกำลังกาย เบาหวานที่มีสาเหตุเฉพาะได้แก่ เบาหวานที่เกิดจากความผิดปกติทางพันธุกรรม โรคตับอ่อน และการกินยาบางชนิด เช่น ยากลุ่มสเตียรอยด์ หรือสารเคมีบางอย่าง เบาหวานที่เกิดขึ้นขณะตั้งครรภ์ โดยผู้ที่เป็นเบาหวานชนิดนี้ จะต้องไม่เคยมีประวัติเบาหวานมาก่อนการตั้งครรภ์ ซึ่งในช่วงตั้งครรภ์จะมีฮอร์โมนจากรกที่ต้านการทำงานของอินซูลิน เป็นผลให้ร่างกายตอบสนองต่ออินซูลินลดลง ถ้าไม่สามารถเพิ่มการสร้างอินซูลินได้ จะทำให้เกิดโรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์ แต่ผู้ป่วยประเภทนี้พบว่าหลังคลอดก็จะหายจากเบาหวานได้ อาการที่พบได้บ่อยในผู้ป่วยเบาหวานมีหลายอย่าง ได้แก่ ปัสสาวะบ่อย และมักตื่นมาปัสสาวะตอนกลางคืน ซึ่งโดยปกติคนทั่วไปจะไม่ต้องลุกมาปัสสาวะตอนกลางคืน เพราะขณะที่เรานอนหลับ เราก็ไม่ได้ดื่มน้ำอยู่แล้ว และน้ำที่ดื่มไปก่อนนอน ร่างกายก็จะสามารถเก็บไว้ในกระเพาะปัสสาวะได้พออยู่แล้ว แต่ในผู้ป่วยเบาหวานจะมีปริมาณน้ำตาลในเลือดสูงมากเกิน ทำให้ไตไม่สามารถที่จะกั้นน้ำตาลได้ ทำให้มีน้ำตาลออกมาทางปัสสาวะมาก และน้ำตาลนี้เองที่จะดึงน้ำปัสสาวะออกมาด้วย ทำให้ผู้ป่วยมีปัสสาวะมากกว่าคนปกติ จึงต้องลุกมาปัสสาวะตอนกลางคืน และส่งผลให้ผู้ป่วยมีอาการคอแห้ง กระหายน้ำ หิวน้ำบ่อย จากการเสียน้ำเยอะนั่นเอง หิวบ่อย กินจุ แต่น้ำหนักลด โดยปกติ ร่างกายจะมีแหล่งพลังงานจาก3ส่วน คือ คาร์โบไฮเดรตจากน้ำตาล ไขมันในร่างกาย และโปรตีนจากกล้ามเนื้อ ซึ่งปกติร่างกายจะดึงเอาน้ำตาลไปใช้ก่อนเป็นอย่างแรก เพราะใช้ง่ายที่สุด แต่ในคนที่เป็นเบาหวาน ร่างกายเอาน้ำตาลไปใช้เป็นพลังงานไปไม่ได้ เพราะไม่มีอินซูลินเป็นตัวช่วย จึงจำเป็นต้องเอาพลังงานจากไขมันและกล้ามเนื้อไปแทน เมื่อกล้ามเนื้อและไขมันหายไปบางส่วน จะทำให้น้ำหนักลดลง แต่กลับหิวบ่อย เนื่องจากเอาน้ำตาลไปใช้ไม่ได้ หากเป็นแผลจะหายยาก และมีการติดเชื้อตามผิวหนังได้บ่อย เนื่องจากน้ำตาลในเลือดสูง ทำให้เม็ดเลือดขาวที่ทำหน้าที่ในการฆ่าเชื้อ ทำหน้าที่ได้ไม่ดี มีอาการตาพร่ามัว เพราะเมื่อระดับน้ำตาลในเลือดสูง มันอาจไปคั่งอยู่ในตา อาจจะทำให้เกิดต้อกระจก หรือจอตาผิดปกติ หรือที่เราเรียกกันว่าเบาหวานขึ้นตา มีอาการชาตามปลายมือปลายเท้า เนื่องจากหากน้ำตาลในเลือดสูงนานๆ จะทำให้เส้นประสาทเสื่อม เกิดแผลที่เท้าได้ง่าย เพราะจะไม่ค่อยรู้สึกตัวเอง เป็นแผลกว่าจะรู้ แผลก็มักจะลุกลามมากจนหายยาก และมีอาการติดเชื้อ ซึ่งบางรายอาจจะต้องถึงกับตัดขาทิ้งกันเลย ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานมานานหลายปี ก็มักจะพบโรคแทรกซ้อนเรื้อรังหลายอย่าง ซึ่งถือว่าเป็นผองเพื่อนตัวแสบที่จะคอยตามเบาหวานไปทุกที่เลยก็ว่าได้ เช่น ปัญหาด้านสายตา ไตวาย โรคหัวใจ อัมพาต ขาชา แผลเน่าโดยเฉพาะที่เท้า การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้ใกล้เคียงระดับปกติมากเท่าไหร่ ก็จะช่วยชะลอและลดความรุนแรงของโรคแทรกซ้อนเรื้อรังลงได้มากเท่านั้น ไตเสื่อม ไตวาย ไตเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่กรองของเสียต่างๆ ที่อยู่ในร่างกาย และมีเส้นเลือดขนาดเล็กมากมายบริเวณไต ฉะนั้น เมื่อเส้นเลือดถูกทำลายโดยน้ำตาลที่สูงอยู่เป็นเวลานาน การกรองของไตก็จะเริ่มเสื่อมลง ทำให้โปรตีนรั่วออกมาในปัสสาวะได้ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การตรวจหาปริมาณโปรตีนที่เป็นไข่ขาวในปัสสาวะตั้งแต่เริ่มแรกที่เป็นเบาหวาน ซึ่งหากตรวจพบในระยะเริ่มต้น จะได้มีการดูแลรักษาเพื่อช่วยชะลอความเสื่อมของไตได้มาก เมื่อเริ่มมีภาวะไตเสื่อม การปฏิบัติตัวที่ถูกวิธี สามารถลดความรุนแรงและชะลอความเสื่อมของไต ได้แก่ การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้ใกล้เคียงระดับปกติมากที่สุด เริ่มรับประทานอาหารที่มีโปรตีนน้อยลง และเลือกรับประทานโปรตีนคุณภาพสูง ได้แก่ ไข่ เนื้อที่ไม่ติดมัน ลดอาหารที่มีรสเค็ม และผงชูรส สารกันบูดต่างๆ เพราะมีส่วนผสมของเกลือโซเดียมที่ทำให้ความดันเลือดสูง และเกิดอาการบวม คุมความดันโลหิตอย่างเคร่งครัด ไม่ให้เกิน 130/80 มิลลิเมตรประหลอด จอประสาทตาเสื่อม และต้อกระจกจากเบาหวาน ผู้ป่วยเบาหวานที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูง จะทำให้เกิดการสะสมรวมตัวกันของน้ำตาลบริเวณเลนตา ทำให้เลนตาบวมและมัวลง และยังทำให้บริเวณจอตา ซึ่งมีเส้นเลือดฝอยมาเลี้ยงมาก ถูกทำลายจนแตกออก ทำให้ผู้ป่วยจะตามัว และมีอาการเหมือนมีแสงสีดำพาดผ่านตา ซึ่งควรไปพบจักษุแพทย์ทันที เพราะอาจทำให้ตาบอดได้ ปลายประสาทเสื่อมจากเบาหวาน เป็นโรคแทรกซ้อนที่ไม่ทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิต แต่ทำให้รู้สึกรำคาญและทรมาน ซึ่งเกิดจากการมีน้ำตาลสะสมอยู่บริเวณเส้นประสาท จึงทำให้การทำงานของเส้นประสาทเสื่อมลง การรับรู้ความรู้สึกต่างๆลดลง โดยเฉพาะปลายมือปลายเท้าจะเกิดอาการชา เมื่อกระทบถูกความร้อนจะไม่ค่อยรู้สึก จึงเป็นอันตรายกับผู้ป่วยเบาหวาน เพราะอาจทำให้เกิดแผลได้ง่ายโดยไม่รู้สึกตัว โรคหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมองตีบ นับเป็นโรคแทรกซ้อนที่คุกคามต่อชีวิตได้ ผู้ป่วยจะมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกจากเส้นเลือดหัวใจตีบ กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด จนกระทั่งกล้ามเนื้อหัวใจตายในที่สุด และจะทำให้เกิดการพิการ หรืออาการรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ โดยโอกาสเกิดหลอดเลือดสมองตีบตันจะสูงมากขึ้นในผู้ป่วยเบาหวานที่มีความดันสูงร่วมด้วย